วันนี้มีแมตช์สุดเร้าใจมาฝากแฟนบอลทุกท่าน เตรียมสัมผัสแมตช์แห่งศักดิ์ศรีเชลซีปะทะลิเวอร์พูลสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ เดินทาง หนึ่งถึงหก พฤษภาคมนี้ รับจำนวนจำกัดเพียง ยี่สิบ ท่านเท่านั้น ในราคาพิเศษ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รวมทุกค่าใช้จ่ายแล้ว สนใจจองหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อ Triple Boys Travel ได้เลยนะครับ ผมจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ บิ๊กตามีออกโรงแจงอนาคตอัลวาเรสหลังตกเป็นเป้าหมายของหงแดง คาร์ลอสปูเซโรนะครับผู้อำนวยการกีฬาของแอตเลติโกมาดริดออกมาประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่าพวกเขาไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยตัวจูเลียนอัลวาเรสหัวหอกทีมชาติอาร์เจนตินาออกจากถิ่นเอสตาดิโอนเมโทรโพลิตาโน ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่อย่างใด แม้มีข่าวว่าลิเวอร์พูลวางตัวแข้งรายนี้เป็นเป้าหมายลำดับต้นๆในการปรับปรุงแนวรุกก็ตามนะครับ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอัลวาเรสก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลอย่างหนักโดยในรายงานอ้างว่าอาร์เนอร์สล็อตกุนซือหงแดงต้องการตัวดาวยิงในวัย ยี่สิบห้า ปีเพื่อเข้ามาทดแทนสองกองหน้าอย่างดาร์วิน นูเญซและดิโกโชตาที่ทำงานได้ไม่ดีนัก ก็ได้ด้วยกันเฟอร์นันโด อิเรโกเอเย่นส่วนตัวของอัลวาเรสก็ตอบกลับข่าวลือดังกล่าวหลังจากยืนยันว่าพลพรรคหงแดงสนใจนักเตะในความดูแลของตนมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วสมัยยังค้าแข่งกับแมนซิตี้แต่การเจรจาไม่ประสบความสำเร็จก่อนที่ผู้เล่นจะเลือกย้ายมายังแอตแลติโกมาดริดในปีนี้นะครับอย่างไรก็ตามล่าสุดปูเซโรยืนยันว่าอัลวาเรสไม่ได้มีไว้ขายและข่าวลือที่ลิเวอร์พูลเปิดฉากเจรจากับแอตเลติโกมาดริดในเบื้องต้นไปแล้วนั้นไม่เป็นความจริงโดยระบุว่าสิ่งที่ถูกพูดถึงอยู่ในขณะนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นอัลวาเรสเป็นผู้เล่นคนสำคัญในแผนการทำทีมของเราเราไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยตัวเขาออกจากทีม และตัวนักเตะเองก็ไม่ได้มีความสำคัญกับข่าวลือเหล่านี้ สำหรับอัลวาเรสกำลังโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมกับแอตเลติโกมาดริดหลังซัดไปถึง ยี่สิบสาม ประตูจากการลงสนาม สี่สิบสี่ เกมรวมทุกรายการช่วยพาทีมของเทรนเนอร์ดิโก้ซิโมเน่ลุ้นแชมป์ลาลิกาสเปนกับบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดอย่างสูสีนอกจากอัลวาเรสแล้วลิเวอร์พูลยังคงให้ความสนใจกองหน้าฝีเท้าดีหลายรายอาทิอเล็กซานเดอร์อิชักของนิวคาสเซิลเจ้าเปโดของเบรตันรวมถึงเบนจามินเชสโกของอาบาเลซิกด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ สรุปนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงแนวรุกอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชม ด่วนเมอร์สันชี้หงแดงไม่มีอะไรต้องอายหลังพลาดแชมป์บอลถ้วยสองรายการ พอเมอร์สันนะครับอดีตจอมทัพไอเปเนียอาร์เซนอลและนักวิเคราะห์ชื่อดังของสกายสปอร์ตออกมาแสดงความคิดเห็นว่าลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เนอ สล็อตไม่มีอะไรต้องอายและเสียใจหลังพลาดแชมป์สองรายการอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและคาราบาวคัพเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างหนักหลังโดนปารีสแซงต์แชร์แมงบุกไปเขี่ยตกรอบฟุตบอลยุโรปถึงสนามแอนฟิลด์จากนั้นก็แพ้กับนิวคาสเซิลสองประตูต่อหนึ่งในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะครับเมอร์สันจะเคยออกมาวิจารณ์ลิเวอร์พูลหลายครั้งในซีซั่นนี้ แต่อดีตแข้งชาวอังกฤษก็มองว่าพลพรรคหงแดงทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมแล้วและการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกก็จะเชิดความเสียใจของบรรดาสาวกเดอะค็อปได้อย่างแน่นอน เมอร์สันกล่าวว่ามันเป็นสัปดาห์ที่ยากลำบากสำหรับลิเวอร์พูลแต่ลองมองในมุมกลับกันถ้ามีใครพูดตอนต้นฤดูกาลว่าลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกคุณคงไม่เชื่อพวกเขาหรอกใช่ไหมเมื่อคุณนั่งลงท่ามกลางแสงแดดจ้าหากคุณเป็นแฟนบอลหรือผู้เล่นของลิเวอร์พูลถ้วยพรีเมียร์ลีกก็เปรียบเสมือนจอกน้ำศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะลิเวอร์พูลที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วหลายครั้งถ้ามีใครถามคุณว่าคุณอยากได้แชมป์อะไรบ้างในฤดูกาลนี้คุณคงตอบไปว่าพรีเมียร์ลีกแน่นอนเพราะมันคือถ้วยศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาคว้าแชมป์ได้เมื่อครั้งก่อนในช่วงล็อกดาวน์มันไม่ใช่ช่วงเวลาปกติแฟนๆของพวกเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นเพื่อร่วมเฉลิมฉลองด้วยและปีนี้แฟนๆของพวกเขาจะได้ร่วมเฉลิมฉลองอีกครั้งเมื่อพวกเขาคว้าแชมป์สำเร็จดังนั้นอย่าอายเลยกับผลงานที่ยอดเยี่ยมของพวกเขาพวกเขาแพ้ไปหนึ่งเกมในลีกพวกเขาเพิ่งเจอกับสัปดาห์ที่แย่การแพ้เกมเดียวในพรีเมียร์ลีกมันน่าเหลือเชื่อมากผมคิดว่าทุกคนต้องมองภาพรวมในเกมต่อไปลิเวอร์พูลจะพบกับเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซีไซด์เดอร์บี้แมตช์ที่แอนฟิลด์หลังจากพักเบรกทีมชาติก่อนจะไปเยือนฟูลแลมและเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยทีมของสล็อตต้องการอีกเพียงแค่สิบหกคะแนนจากยี่สิบเจ็ดคะแนนที่เหลือเพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการนะครับ ด่วนโรมาโน่คอนเฟิร์มทีมซาอุเตรียมเปิดศึกบาร์เซโลนาแย่งตัวหลุยส์ดิอาซเสริมทัพ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับนักข่าวฟุตบอลชื่อดังชาวอิตาลีออกมารายงานว่าสโมสรจากศึกโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบียกำลังให้ความสนใจที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัวหลุยส์ดิอาซปีกจอมฟิตของลิเวอร์พูลไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ปัจจุบันสัญญาของดิอาซเหลืออีกเพียงแค่สองปีและกำลังจะมีอายุครบยี่สิบเก้าปีในซีซั่นหน้าขณะที่ลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้พิจารณาซึ่งทำให้อนาคตของเจ้าตัวถูกพูดถึงอย่างมากท่ามกลางข่าวลือเตรียมจะอำลาแอนฟิลด์ ล่าสุดนะครับโรมาโน่ยืนยันว่าสถานการณ์ของดิอาซกับลิเวอร์พูลยังไม่แน่นอนและความสนใจจากซาอุดิอาระเบียเป็นสิ่งที่ชัดเจนโดยกล่าวว่ามีบางสโมสรจากซาอุดิอาระเบียที่จับตามองลุยดิอาซแต่นักเตะยังคงเคารพลิเวอร์พูลและตัดสินใจอยู่ช่วยทีมต่อไปในตอนนี้ สำหรับบาร์เซโลนามีรายงานมาว่าพวกเขากำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งปีกโดยชื่อของดิอาร์ตได้รับความสนใจจากผู้บริหารบางคนในแคมป์โนอย่างไรก็ตามทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพร้อมทางด้านการเงินของทีม ทั้งในส่วนตัวและค่าเหนื่อยของนักเตะแต่ลิเวอร์พูลยังมองว่าเขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นและอย่าลืมว่าในซาอุดิอาระเบียและสโมสรอื่นที่กำลังสนใจหลุยส์ดิอาร์ตและผมก็คิดว่าดาร์วิน นูนเญซจะย้ายออกไปด้วยส่วนดิอาร์ตมีความเป็นไปได้ที่ชัดเจนในการออกจากลิเวอร์พูลแต่ผมยังไม่รับประกันว่ามันจะเกิดขึ้น ขณะเดียวกันในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาปิเป้เซียร่านักข่าวชาวโคลัมเบียยืนยันว่ามีการติดต่อระหว่างบาร์เซโลนาและตัวแทนของดิอาร์ตพร้อมกับอ้างว่าอนาคตของดาวเตะในวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ขึ้นอยู่กับว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลหรือไม่ ด่วน ทุ่มกว่าพันล้านแอตเลติโกมาดริดแรงสอยดาร์วิน นูนเญซจากลิเวอร์พูลแฟนหงส์ว่ายังไงนักข่าวดังปูนนะครับแอตมาดริดพร้อมล่าตัวดาร์วิน นูนเญซจากลิเวอร์พูลด้วยเงินก้อนโตกว่าพันล้านบาทแต่อาจจะต้องแย่งกับยักษ์ใหญ่ในลีกซาอุแอตเลติโกมาดริดนะครับสโมสรชั้นนำในศึกลาลิกาสเปนกำลังชั่งใจยื่นข้อเสนอเงินราว สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทให้กับลิเวอร์พูลพิจารณาเพื่อขอซื้อตัวดาร์วิน นูนเญซกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยมาเสริมทัพช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากเบนเจคอบผู้สื่อข่าวฟุตบอลชื่อดังเมื่อวันอังคารที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ เชื่อว่าลิเวอร์พูลนะครับพร้อมพิจารณาขายนูนเยสในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่หัวหอกในวัย ยี่สิบห้า ปีทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังในฤดูกาลปัจจุบันที่ล่าสุดทำไปเป็นแค่เจ็ดประตูเท่านั้นจากการลงเล่นรวมทุกรายการ สี่สิบ เกมขณะที่หงแดงก็หวังทำเงินจากการขายนูนเยสเพื่อเอามาซื้อกองหน้าคนใหม่ ตอนนี้นอกจากตามมีแล้วนะครับนูนเยสยังคงเป็นที่หมายปองของอัลนาเซอร์ยักษ์ใหญ่ในลีกซาอุดิอาระเบียอยู่เช่นเดียวกันนะครับ สู้ไม่ถอยนูนเยสลั่นไม่เคยคิดยอมแพ้แม้โดนวิจารณ์หนัก ประกาศก้องดาร์วิน นูนเยสนะครับดาวยิงลิเวอร์พูลรับสภาพตอนนี้ไม่ได้อยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีที่สุดอย่างที่ควรทำได้แต่ไม่เคยคิดยอมแพ้หลังโดนวิจารณ์อย่างหนักจนแทบไม่มีที่ยืนก็ตามนะครับ ดาร์วิน นูนเยสนะครับกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยของลิเวอร์พูลออกโรงประกาศก้องตนไม่เคยคิดยอมแพ้หลังโดนวิจารณ์อย่างหนักเรื่องฟอร์มการเล่นให้กับหงแดงในช่วงที่ผ่านมา หัวหอกผมสลวยในวัย ยี่สิบห้า ปีไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลยนับตั้งแต่ย้ายมาจากเบนฟิก้ามาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง โดยเขาซัดไปแค่ สี่สิบ ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก เกมให้กับต้นสกัดในทุกรายการ ช่วงที่ผ่านมากุลูลูกหนังและสาวกเดอะคลับไม่ปลื้มกับฟอร์มการเล่นของน้องนุ่นอย่างมากโดยเฉพาะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งนักเตะเล่นได้ยากมากๆในเกมที่ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและชวดแชมป์คาราบาวคัพแถมมีกระแสข่าวอยากให้สโมสรขายนักเตะออกไปเพื่อนำเงินไปซื้อดาวยิงคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ นูนเญซซึ่งกลับไปช่วยบ้านเกิดในช่วงฟีฟ่าเดย์เปิดใจกับสื่อเกี่ยวกับสถานการณ์ของเขากับลิเวอร์พูลว่าแน่นอนว่ามันเป็นช่วงสัปดาห์ที่ยากลำบากสำหรับผมแต่ผมไม่เคยเป็นคนที่ยอมแพ้อะไรง่ายอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่ดีเสมอในการได้เป็นตัวแทนให้กับประเทศบ้านเกิดของคุณอุรุกวัยอยู่ในระดับเดียวกันกับทีมชาติอาร์เจนตินาเพราะเราพิสูจน์ให้เห็นมาแล้วในบูโนสอาเรสในเกมแรกและผมต้องการติดทีมชาติมาโดยตลอดมันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในโลก ผมมีความสุขที่ได้คิดเกี่ยวกับทีมชาติสนุกกับทุกนาทีในการลงเล่นให้กับบ้านเกิดมีช่วงเวลาแบบนี้ผ่านเข้ามาในเกมฟุตบอลและก็อย่างที่ผมบอกผมไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้อะไรง่ายๆเพียงเพราะไม่ได้ลงเล่น ผมพยายามทำงานอย่างหนักมาตลอดและเพื่อจะได้ลงเล่นผมรู้ว่ามันไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีอย่างที่ผมควรจะทำได้เมื่อคุณกำลังทำงานได้ดีความเชื่อมั่นของคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงแต่หลังจากนั้นคุณก็เจอช่วงย่ำแย่อีกครั้งนูนเยสระบุนะฮะ อ้ายก็เป็นกำลังใจให้โตคือเก่านั่นแหละนุ่นเอ้ยอ้ายก็ อยากให้โตยิ่งหลายๆเนี่ยกูเหลือเงิด ท้าชนบิ๊กซิกบอร์นมัธมั่นใจในตัวเควินเคลเฮอร์เฝ้าเสา มั่นใจเอาชนะทีมยักษ์เดอะซันนะครับเปิดเผยบอร์นมัธเดินหน้าไล่ล่าตัวเควินเคลเฮอร์พร้อมมั่นใจเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่ได้ตัวนายทวารลิเวอร์พูลมาร่วมทีมแน่ บอร์นมัธนะครับแสดงความต้องการคว้าเควินเคลเฮอร์มาเฝ้าเสาในซีซั่นหน้าเนื่องจากพวกเขายืมตัวเกปาอาลิซาวาลกาผู้รักษาประตูชาวสเปนจากเชลซีและไม่ได้มีออปชั่นในการซื้อขาดหลังจบซีซั่น ขณะเดียวกันนะครับเคลเฮอร์ก็เปิดใจแล้วนะครับว่าพร้อมอำลาลิเวอร์พูลเพื่อลงสนามอย่างสม่ำเสมอกับสโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกอีกทั้งหงแดงกำลังจะได้ตัวจอร์จี้มามาร์ดาชิบลีผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียของไอ้ค้างคาวบาเลนเซียมาร่วมทัพในซีซั่นหน้าจึงเชื่อกันว่าทีมจากแอนฟิลด์ไม่กีดขวางทางมือกาวทีมชาติไอร์แลนด์ที่ยังเหลือสัญญากับสโมสรอีกหนึ่งปี นอกจากเดอะชอรี่แล้วนะครับยังมีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมแชมป์คาราบาวคัพมันมาดสนใจเซ็นกับเคลเฮอร์เช่นกันแต่สาลิกาดงมีปัญหาเสี่ยงต่อการละเมิดกฎผลกำไรและความยั่งยืนจึงทำให้พวกเขาไม่น่าจะพร้อมจ่ายเงิน สามสิบ ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาทเพื่อคว้าตัวเป้าหมายรายนี้ ส่วนทางด้านเชลซีและสเปอร์สองสโมสรในกรุงลอนดอนก็หมายตาไปที่นายประตูในวัย ยี่สิบหก ปีเช่นเดียวกัน แต่น่าจะโน้มน้าวเคลเฮอร์ลำบากเนื่องจากทั้งสองฝ่ายมีนายทวารในสังกัดแน่นเอียดแล้วทั้งโรเบิร์ตซานเชสฟิลิปยอร์เกนเซนกูริโมวิคาริโอเฟรเชอร์ฟอสเตอร์และอันโตนินเคนสกี้ด้วยเหตุผลนี้เดอะซันจึงระบุว่าบอร์นมัธมั่นใจว่าพวกเขามีแต้มต่อแถมยังมีลุ้นโควต้าไปฟุตบอลยุโรปอีกด้วยปัจจุบันบอร์นมัธรั้งอยู่อันดับที่สิบของพรีเมียร์ลีกเนื่องจากมีแต้มตามหลังสิงห์บลูทีมอันดับที่ห้าเพียงแค่ห้าแต้มเท่านั้น อย่างไรก็ตามนะครับต่อให้สุดท้ายแล้วเดอะชอรี่พลาดคว้าโควต้ายุโรปพวกเขาก็ยังมีสิทธิ์สมหวังเนื่องจากเป้าหมายของเคลเฮอร์การได้ลงสนามเป็นประจำโดยไม่สนว่าต้นสังกัดใหม่จะต้องไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะฮะ ฟิมปงโยงลิเวอร์พูลเจอกวนหงทีมชาติแถมข่าวลือสล็อตอยากได้ แบ็คขวาเลเวอร์คูเซ่นเนื้อหอมนะครับค่าจิตวิญญาไม่แพงแต่เทนต้องย้ายก่อน เจมี่ฟิมปงนะครับแบ็คขวาตัวเก่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายมายังลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เขาหยอกล้อกับไรอันสกาเฟนแบร์เพื่อนร่วมทีมชาติฮอลแลนด์ด้วยกันด้วยสำเนียงสเกล ฟิมปงได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแบ็คขวาดาวรุ่งที่ดีที่สุดของยุโรปและยิ่งตอกย้ำถึงสถานะของเขาด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นภายใต้การคุมทีมของจาบีอลอนโซ ในฤดูกาลนี้นะครับฟิมปงยิงไปแล้วสี่ลูกกับสิบเอ็ดแอสซิสต์จากสี่สิบเกมและยังเป็นกำลังหลักของทีมชาติเนเธอร์แลนด์อีกด้วยล่าสุดเขาถูกบันทึกภาพได้ว่าขณะฝึกพูดสำเนียงสเกลและทักทายกราเฟนแบร์กหลังจากเดินทางมารายงานตัวกับทีมชาติ นอกจากกราเฟนแบร์กแล้วนะครับเวอร์จิล ฟานไดค์และโคริกโปก็อยู่ในแคมป์ฝึกซ้อมทีมชาติฮอลแลนด์ด้วยเช่นกันก่อนลงเตะยูฟ่าเนชั่นลีกกับสเปนซึ่งเรื่องนี้ได้รับความสนใจจากแฟนบอลเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามนะครับความสัมพันธ์ระหว่างฟิมปงกับกราเฟนแบร์กและพื้นเพการเติบโตในสหราชอาณาจักรซึ่งเขาเคยอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นานถึงเก้าปีก่อนย้ายไปเชลติกในปีสองพันสิบเก้าสามารถอธิบายเรื่องนี้ได้ แต่กระนั้นฟิมปงก็ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลมาอย่างต่อเนื่องและยังมีรายงานออกมาในเดือนนี้ สล็อตต้องการฟิมปง รายงานจากเยอรมนี ตามการรายงานของสปอร์ตบิลนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาอาร์เนอร์สล็อตกำลังติดต่อสื่อสารกับแบ็คขวาของเลเวอร์คูเซ่นอย่างสม่ำเสมอโดยมีการอ้างว่าสล็อตต้องการเซ็นสัญญากับฟิมปงตั้งแต่ต้นฤดูกาลแต่ไม่สำเร็จและอาจเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะฟิมปงมีค่าสัญญาที่สี่สิบล้านยูโรหรือราว สามสิบสามจุดหก ล้านปอนด์ แน่นอนนะครับว่าลิเวอร์พูลสามารถจ่ายได้แต่เดวิดออสไตน์จากเดอะแอตแลนติกชี้เห็นว่าค่าตัวของมิลอสเคอร์เกสแบ็กซ้ายบอร์นมัธซึ่งอยู่ที่สี่สิบล้านปอนด์นั้นสูงกว่าที่ลิเวอร์พูลมักจะจ่ายสำหรับแบ็ก ตัวแทนเทนส์อเล็กซานเดอร์โนหรือไม่ โดยความสนใจในตัวฟิมปงขึ้นอยู่กับอนาคตของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนซึ่งยังไม่แน่นอนว่าเขาจะต่อสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลหรือไม่โดยมีรายงานมาว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนใกล้เคียงกับการย้ายไปเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์และเขาอาจเป็นคนแรกที่ย้ายออกจากสามประสานอเล็กซานโด อาร์โนโมซาลาและเวอร์จิล ฟานไดค์ ไม่ว่าข่าวลือกับฟิมบงจะน่าเชื่อถือหรือไม่ตัวนักเตะเองก็เคยแสดงความปรารถนาที่จะย้ายไปลิเวอร์พูลแล้ว ลิเวอร์พูลสโมสรที่ยอดเยี่ยมมีประวัติศาสตร์การย้ายไปที่นั่นคงจะดีใครจะรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรฟิมปงเคยกล่าวเอาไว้กับซิโก้สปอร์ตเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยสปอร์ตบิลอาจไม่ใช่แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือที่สุดแต่ฟริมปงก็เป็นนักเตะที่น่าจับตามองเมื่อสถานการณ์ของอเล็กซานเดอร์โนพัฒนาขึ้นกับเรอัลมาดริด พอสโกยกแม็กอลิสเตอร์เทียบโมดริชชี้หงแดงขาดไม่ได้ แม้ล้าจนฟอร์มตกแต่ตำนานปีศาจแดงยังเชื่อมั่นแข้งอาร์เจนตินาคือหัวใจในแดนกลาง แม้ว่าแม็กอลิสเตอร์กองกลางลิเวอร์พูลนะครับจะโชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่ามาตรฐานในเกมคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศจนถูกเปลี่ยนตัวออกแต่พอสโกอดีตมิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงยกย่องแข้งอาร์เจนตินารายนี้ว่าเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและเปรียบเทียบสไตล์การเล่นกับลูก้าโมริชจอมทัพของเรอัลมาดริดพอสโกนะครับให้ความคิดเห็นผ่านรายการ The Overlap Fan Debate ว่าคุณต้องผิดหวังเล็กน้อยกับแนวทางการเล่นของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะแดนกลางผมคิดว่านิวคาสเซิลแข็งแกร่งกว่าพวกเขาผมคิดว่าแม็กอลิสเตอร์เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเขาทำได้ดีมากสำหรับพวกเขาในฤดูกาลนี้แต่สำหรับผมมันเป็นเรื่องของสามัญสำนึก เขาแตะบอลมากเกินไปเมื่อคุณเล่นกับผู้เล่นที่แข็งแกร่งนั่นคือสิ่งสุดท้ายที่คุณควรทำคุณต้องแตะบอลแค่หนึ่งหรือสองครั้งอย่าปล่อยให้ใครเข้าใกล้คุณ นั่นไม่ใช่สิ่งที่แม็กอลิสเตอร์ทำใช่ไหมและเขาคือผู้เล่นที่ผมคิดว่าทำให้ลิเวอร์พูลเล่นได้เกือบจะเหมือนโมริชในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเมื่อเขาไม่ค่อยดีผมคิดว่าทุกอย่างก็รวนไปหมดพอสโกมองว่าแม็กอลิสเตอร์คือหัวใจสำคัญในแดนกลางของลิเวอร์พูลและเมื่อเขาฟอร์มตกทั้งทีมก็จะได้รับผลกระทบอย่างไรก็ตามปัญหาเรื่องความเหนื่อยล้าดูเหมือนจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ฟอร์มของเขาดรอปลงอาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลเองก็คงตระหนักดีถึงปัญหาความเหนื่อยล้าของทีมและแม็กอลิสเตอร์คือหนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเนื่องจากเขาลงเล่นอย่างต่อเนื่องและแทบไม่ได้พักเลย หากลิเวอร์พูลต้องการให้แม็กอลิสเตอร์กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดสล็อตจะต้องเริ่มหมุนเวียนผู้เล่นให้มากขึ้นและให้โอกาสแข้งอาร์เจนตินาได้พักบ้างมิเช่นนั้นเขาอาจจะหมดแรงไปเสียก่อน ลิเวอร์พูลลุ้นบอลอัปเดตราคาต้นสังกัดฟานไดค์ซีซั่นใหม่ ต่อหรือย้าย อยู่ลิเวอร์พูลต่อหรือย้ายไปเล่นให้กับเปแอสเชร้านภูเมืองผู้ดีได้ออกราคาทีมใหม่ของเวอร์จิลฟานไดค์ในฤดูกาลหน้าหลังหมดสัญญาค้าแข้งที่แอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ เวอร์จิลฟานไดค์ปากกาหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลยืนยันว่าจะเปิดเผยเรื่องอนาคตของตัวเองก่อนจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนหลังจากสัญญาฉบับปัจจุบันจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้และยังไม่มีความคืบหน้าอย่างชัดเจนว่าจะอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปหรือไม่ จากการที่กองหลังชาวดัตช์ยังไม่ได้ต่อสัญญาทุนใหม่ทำให้มีข่าวลือออกมาเรื่อยๆโดย The Express สื่อของเมืองผู้ดีรายงานมาว่าดาวเตะในวัย สามสิบสาม ปีเลือกที่จะไปเล่นในศึกเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาในช่วงบั้นปลายการค้าแข้งส่วนสื่อบางเจ้าก็บอกว่าเจ้าตัวกำลังชั่งใจถึงลีกซาอุดิอาระเบียอยู่เหมือนกัน ขณะที่เบ็ตสามหกห้าบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษได้ยกให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งที่ฟันไดจะอยู่ด้วยในซีซั่นหน้าโดยมีอัตราต่อรองอยู่ที่สองต่อห้าแทงห้าจ่ายสองไม่รวมทุนแต่ด้านปารีสแซงต์แชร์แมงยักษ์ใหญ่ลีกเอิงฝรั่งเศสก็ตามมาเป็นเต็งสองที่ราคาเจ็ดต่อสองแทงสองจ่ายเจ็ดไม่รวมทุนส่วนไบเยิร์นมิวนิกรั้งเต็งสามราคาแปดต่อหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายแปดไม่รวมทุนนะครับ โดยอัตราต่อรองทีมใหม่ของเวอร์จิล ฟานไดค์ในกันหน้ามีหนึ่งนี้อยู่ลิเวอร์พูลต่อเต็งหนึ่ง สองต่อห้าไปปารีสแซงต์แชร์แมงเต็งสอง เจ็ดต่อสองไปไบเยิร์นมิวนิกเต็งสาม แปดต่อหนึ่งไปทีมในลีกซาอุดิอาระเบียเต็งสี่ สิบสองต่อหนึ่งไปบาร์เซโลนาเต็งห้า สิบหกต่อหนึ่งไปเรอัลมาดริดเต็งหก ยี่สิบห้าต่อหนึ่งและไปเล่นในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริการาคาอยู่ที่ ยี่สิบห้าต่อหนึ่งนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ